ไข่เจียวหอมๆจ้าทุกคน วันนี้เจียวไข่ให้หลานสาวนะคะ ทุกคนจ๋า หอมมากนะคะ ไข่เจียวอันนี้5 ใบนะจ๊ะทุกคน หลานสาวมานะจ๊ะทุกคนจ๋า หลานสาวมาจากโคราชนะคะ สั่งโอ้เจียวไข่ให้ บอกว่ายายเจียวไข่ให้ด้วยนะ โอ้โหยายก็เลย เจียวไข่ให้หลานสาวนะคะ ทุกคน โอ้โห กรอบกรอบเลยจ้า หอมมาก เจียวกรอบๆเลยจ้ะทุกคน รู้สึกว่าเจียวไข่เตาถ่านนี่ ทุกคนจ๋าดู เขาจะเหลืองกรอบน่าทานมากเลยจ้ะ ใช้น้ำมันมะกอกนะคะเพื่อนๆ สิคะดูสิคะดูสิคะ โอ้โหทุกคนพอแล้วเดี๋ยวจะไหม้นะคะ <laughs> ทุกคนพอแล้วจ้ะ เดี๋ยวนะคะทุกคน ไข่เจียวกรอบๆจ้า หลานสาวก็ชอบกินไข่เหมือนคุณยายนะจ๊ะ จ้าเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนน่ากินไหมคะ หอมๆเลยจ้า โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ทุกคนแค่นี้นะคะ ไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า
รูปแบบไหนวะเนี่ย
แซ่บโอ้
เหมือนปากกาเมจิกลงคิ้วเลย เหมือนปากกาเมจิกลงคิ้วเลย ขีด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  อะไรอะขมวดคิ้วมันย่น
ลาบ
น้ำหมึก
ก้อยเนื้อสุกจ้า พี่น้อง
มันทำไม่ได้ อันนี้คือเล็บปลอมเหรอ เล็บปลอมติดลงไปเลยเหรอ ซื้อไหม ไม่ต้องทา
ซื้อไหม ซื้อไหม ติดลงที่ขายดีอะสีขาวนี่มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นทรงมาเลยตะไบเก็บข้างหน้านิดเดียว มันจะเป็นแบบเหมือนแบบตัดมาจากโรงงานอะ
ได้
ฝากช่วย